โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองไม่ใช่การพิสูจน์ตัวเอง หลายครั้งในชีวิตเรามักจะใช้เวลามากมายไปกับการพยายามพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเราดีพอ หรือเรามีค่า แต่สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นภาระที่ถ่วงเราเอาไว้ เพราะเมื่อเรามัวแต่หันไปมองสายตาคนอื่น เราอาจจะลืมหันมามองว่าตัวเราได้ก้าวหน้าและเติบโตขึ้นจริงหรือไม่ การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เพื่อแข่งขันกับใคร แต่เพื่อให้ตัวเราวันนี้ดีกว่าเมื่อวานและพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ เป้าหมายที่แท้จริง จึงไม่ใช่การชนะใจคนทั้งโลก แต่เป็นการชนะใจตัวเอง ที่รู้ว่าเรากำลังเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง จำไว้ว่าคำยืนยันที่มีค่าสุดท้าย คือคำยืนยันจากตัวเราเอง ว่าเราได้ทุ่มเทและเติบโตขึ้นจริงๆ โลกนี้ไม่ได้เปลี่ยน มีเงินคุณจะกลายเป็นคนโปรด มีทองคุณจะกลายเป็นคนสำคัญ แต่เมื่อไม่มีอะไร คนที่เคยเรียกพี่จะหายเงียบ คนที่เคยเรียกน้องก็ไม่เหลียวแล เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่มันทำให้คุณไม่ต้องยอมทุกอย่าง เงินทำให้คุณเลือกเส้นทางชีวิตได้ เงินทำให้พ่อแม่สบาย เงินทำให้คุณไม่ต้องทนกับคนแย่ๆ อย่าใช้มันจนหมด อย่าเชื่อใจใครจนลืมเก็บ เพราะวันที่ไม่มี โลกจะสอนให้คุณรู้จักคำว่าโดดเดี่ยว เก็บเงินให้เป็น แล้วคุณจะไม่มีวันเป็นเบี้ยล่างของใครกำลังใจมักซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กน้อย บางครั้งสิ่งที่ทำให้ใจเราอุ่นขึ้น ไม่ใช่การได้คำตอบของทุกปัญหา แต่เป็นเพียงการที่มีใครสักคน สังเกตว่าเรากำลังเงียบหรือเหนื่อยอยู่ อาจเป็นรอยยิ้มเล็กๆ จากคนที่เดินผ่าน ประโยคถามไถ่สั้นๆ ระหว่างที่พักงาน หรือแม้แต่ข้อความง่ายๆ ว่าถึงบ้านหรือยัง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราหมดปัญหา แต่ทำให้เรารู้ว่าเรายังไม่ถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง เพราะกำลังใจไม่จำเป็นต้องใหญ่โต มันอาจอยู่ในความใส่ใจเล็กๆ ที่ทำซ้ำจนกลายเป็นความอบอุ่น และเมื่อถึงวันที่คุณมีแรงมากพอ ก็อย่าลืมส่งสิ่งเล็กๆเหล่านี้กลับไปให้คนอื่นบ้าง บางทีสิ่งที่ช่วยพยุงกันเอาไว้ในวันที่ทุกอย่างหนักหน่วง อาจไม่ใช่การแก้ปัญหาให้กัน แต่เป็นการบอกกันเงียบๆว่าฉันอยู่ตรงนี้และฉันเห็นเธอ มีคนเคยบอกว่าปลาถึงจะไม่เคยหลับตา แต่มันก็ยังโดนเบ็ดตกปลาได้ เพราะฉะนั้นแค่มีตาไม่พอ ต้องมีปัญญาด้วย คนฉลาดต้องรู้จักทำตัวโง่ให้เป็น แต่ถ้าโง่ไม่เป็น ก็ไม่มีทางที่จะฉลาดได้ รู้ ไม่จำเป็นต้องพูด ไม่พูดก็ไม่ได้แปลว่าไม่รู้ สิ่งที่แหลมคมยิ่งกว่าเพชร คือเล่ห์กลของคน สิ่งที่คดเคี้ยวยิ่งกว่าแม่น้ำ คือใจของมนุษย์ สิ่งที่เหนือกว่าเหตุผล คือข้อแก้ตัว ความไม่จริงใจ สอนให้เราทำทุกอย่างเพื่อหลอกลวงผู้อื่น คำพูดที่เป็นเพียงแค่ลมผ่าน อย่าฟังมากนัก อย่าเชื่อเกินไปการกระทำที่เห็นแค่ภายนอก จงใช้สติพิจารณาให้รอบคอบ ทุกสิ่งล้วนมีช่องว่างให้เรามองเห็น เมื่อใช้สติปัญญาและสายตาที่เฉียบแหลม
คนที่โง่ที่สุดคือคนที่เสียกัลยาณมิตรไป เพียงเพราะความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ และไม่เคยมีความจริงใจกับมิตรของตนเองเลย